นะครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับวันนี้ พาพี่น้องมาร่วมสืบสานประเพณีที่ดีงามของคนไทยเรา นะครับเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง ซึ่งในวันนี้ครับทางคณะกรรมการหมู่บ้านทางผู้นำ นะครับซึ่งได้จัดเตรียม วัสดุอุปกรณ์นะครับในเรื่องการจัดทำกระทง นะครับก็คือร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง นะครับในเย็นวันนี้นะครับมาร่วม สืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับของคนไทยเรา นะครับเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมนะครับอุปกรณ์ ที่สามารถย่อยสลายได้นะครับก็คือต้นกล้วย นะครับนี่ ต้นกล้วยครับพี่น้องต้นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยเป็นใบกล้วย นะครับตอนนี้เพิ่งจะเริ่มงานนะพี่น้องก็จะเริ่มหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ ซึ่งมาช่วยกันจัดเตรียม นะครับเพราะว่า ศาลาแห่งนี้นะครับอยู่ติดกับหนองน้ำนะครับหนองน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ101ไร่ ในส่วนที่เหลือปกติมันจะ100 กว่า นะครับตอนนี้จะเหลือประมาณ100ไร่นะครับ101ไร่ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมา ติดตามชมนะครับตอนต่อไป นะครับเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ นะครับการจัดเตรียมก็ กำลังเย็บนะครับกำลังเย็บอยู่ นะครับเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ นะครับเป็นอาหารให้กับปูปลา เดี๋ยวรีวิวสักหน่อยก่อน รีวิวลง YouTube ก่อน
เอาไอ้ ลงไอ้ปลากล้วย100
100ใช่ไหม
แล้วก็ให้
เราก็
เบียร์100
ลงขวดอีก100 <laughs> บันทึกหลักฐานมาเด้อนี่เด้อ <laughs> นะผู้ใหญ่ตาอ้วนทำบุญ100 บาท
รู้แรกว่าได้500
มีพอไหมพออยู่ดอกคุณเน็ตต้องบนพอดีเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง นะครับแล้วก็ทางผู้นำได้มีการจัดตั้งกองทุนสาธารณกุศลนะครับประจำหมู่บ้าน เพื่อให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการ ทำกองทุนนะครับสาธารณกุศลของหมู่บ้านเรา นะครับกองทุนตรงนี้ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดหรือว่าผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเราก็จะมีกองทุนตรงนี้ในการดูแลกันนะครับในการ มอบเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องในหมู่บ้านเรา นะครับก็ได้จัดตั้งเป็นกองพระป่านะครับในลักษณะนี้ อันนี้คือผู้นำของเรานะครับเป็นสตรีเหล็กของหมู่บ้านของเรา นะครับให้พี่น้องมาดูมาชมกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นทีมแม่ครัวนะครับ โดยการนำของสาวอ้วนพาเลาะนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ประจำหมู่บ้าน
เมนูตำส้มค่ะ
นะครับตอนนี้ประสบผลสำเร็จนะครับในด้านการจัดทำ YouTube ก็ถือว่า
รับสักจานไหมคะ
นะครับสนใจสั่งได้เด้อพี่น้อง นะครับทีมงานเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันส่วนฝั่งท่านี้ก็จะมีอีกนะครับทีมงานอีก หนึ่งทีมงานเด้อนี่ ทีมงานแม่ครัวอีกหนึ่งจุด ก็จะมีหลายจุดหลาย ที่นะครับที่ได้ช่วยกัน การขูดมะพร้าวขูดแบบโบราณโบราณเด้อพี่น้องเด้อมาชมกัน นะ ไม่ใช่ไม่เบียร์เด้อนี่ ใครมีใจก็มาเด้อมาช่วยกัน ตอนนี้ก็เริ่มมาเยอะแล้วครับก็เริ่มมากันเรื่อยๆนะครับทีละคนสองคน มากันเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆมาร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกัน นะครับเพื่อให้งานของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พาพี่น้องมาดูมาชมกันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้ จัดหาวัสดุอุปกรณ์มาเพิ่มอีกนะครับ ว่าจะเป็นธูปเป็นเทียน หรือว่าเป็นดอกไม้ นะครับในการ มาช่วยกันจัดแต่ง สำหรับกระทงวันนี้ก็ไว้ให้พี่น้องได้บูชาเอาครับที่ทำกัน ก็เพื่อเอาเงินมาสมทบตรง กองทุนสาธารณกุศลตรงนี้นะครับ ก็ ให้พี่น้องได้ ซื้อเอาครับตาม ความศรัทธา นะครับที่จะให้5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท แต่ใครจะ ทำบุญมาตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ตั้ง ราคาไว้ นะครับขึ้นอยู่ที่ความพอใจของพี่น้อง ปกติทุกๆปีก็จะทำมาลักษณะนี้นะครับคนในหมู่บ้านก็ไม่ต้องทำ
ถ่ายไปสวยแล้วหนูหม้อน้ำเนี่ย
อันนี้ลง YouTube
ตอนทำทำไมมาถ่ายดอก
ถ่ายตอนกินนี่แหละเอาเปรียบชาวบ้านชาวเมืองเขา
อ้าว
นะครับตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมซุ้มนะครับ ซุ้มหรือว่าซุ้มนั่นแหละซุ้มประตูซุ้ม ที่จะเซลฟี่นะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยเนาะครับว่ามัน จองเปียงนะครับจองเปียงมันเป็นภาษาเขมรเด้อครับเนี่ย
เป็นเขมร
อยาก ฮะ
อยุธยา สมัยอยุธยาค่ะ
พระเจ้าท้ายสระ
ไม่ใช่เขมรค่ะ
แปลว่าลอยกระทงค่ะ
อ๋อ มันมีที่มาเนาะเดี๋ยวได้สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยได้สัมภาษณ์คนรู้เนาะคำว่าจองเปียงหมายถึงอะไรครับ
คำว่าจองเปรียงหมายถึง ประเพณีลอยกระทงค่ะคำนี้มาจากสมัยพระเจ้าท้ายสระค่ะ
พระเจ้าท้ายสระ
ถ้าใคร ติดตามชมละครพรหมลิขิตจะทราบว่าการประเพณีจองเปรียงหมายถึง อุ้ยประเพณีจองเปรียงหมายถึงการลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน12ค่ะ
ต่อครับต่อ ครับขอบคุณมากครับ พี่น้องหลายคนก็คงจะเข้าใจนะครับนี่คำว่าจองเปรียง นะครับว่ามีพี่น้องหลายคนทักมาว่าจองเปรียงมันเป็นภาษาเขมรแต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ก็เราได้สัมภาษณ์ผู้รู้ไปแล้วนะครับก็คือความหมายของคำว่าจองเปรียงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมนะครับสถานที่ ที่อยู่ติดหนองน้ำนะครับ เพราะว่าในเย็นวันนี้จะมี ประเพณีลอยกระทง นะครับหนองน้ำของเราก็จะมีประมาณ จำนวน101ไร่นะครับนี่ กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควร ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้จะเตรียม สถานที่นะครับในการลอยกระทง ในค่ำคืนนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมนะครับอีกหลายรายการด้วยกัน นะครับฝากพี่น้องติดตามชมนะครับในค่ำคืนนี้ อันนี้คือพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับหรือว่า เป็น เทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับที่นำมาใช้ภายในงาน นะครับเดี๋ยวงานแล้วเสร็จนะครับจะมารีวิวให้พี่น้องได้ดูชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อะไรอย่างกันนั่น เฮ้ยน้ำมันคืออะไรอย่างกันนั่น
การแดงซะด้วย
<laughs> โอ้ คือ
ไอ้ที่นั่นไปเก็บเอาเรือดำน้ำนี้มันมีเครื่องหรอก
สงสัยเรือดำน้ำได้เลย
อย่างนี้เอง
ใครลืมกระทงไว้นอกที่นี่
เฮ้ยอันนี้เขาไหว้ตรงนี้แหละอันนี้เขาไหว้โชว์ไหว้ถ่ายเซลฟี่
ไหนโอ้ very good very good ฝรั่งเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ย
คุยแบกมาใช่ไหม ไอ้กระทงมันเป็นเรือยาว
เออ โอ้
ไม่มี
เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้ว
ไม่มีเมีย
โอ้จุดติดไปเนาะนี่เนาะจับกูเลยเธอตายไปได้ตาจะมองทางนี้เอง ไม่ต้องมองเลยจะมองเอง ไม่จุดเทียนได้เนาะนี่เนาะ เออได้อยู่ เออ
อย่าลงน้ำเด้อ ห้ามลงน้ำ
จับแม่ก็จ้าแบบกิโลเลยเด็กลิงไปด้วยกัน
เดี๋ยวจะได้ถ่ายร้อยผมวันนี้นะ
ได้ถ่ายลอยได้
เอาตะโลลงน้ำดูกวนสมาธิโพดตะโลนี่
ไม่แกไปจับเรา
ในตาก็ในหัวไปห่วงไปกระโดดห่วงไป
โอ้สวยงามนะครับพี่น้อง
เนาะ
วันนี้วันเพ็ญเดือน12สวยสวย นะครับวันนี้วันเพ็ญเดือน12นะครับ
มา
พี่น้องได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการมาตั้งจิตสถาน ในการลอยกระทง นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับพี่น้อง
มา
นะครับวันนี้ก็ขอความทุกข์ความโศกโรคภัยให้เจ็บต่างๆครับก็จงอันตรธานหายไปพร้อมกับแม่น้ำพระคงคานะครับ ลอยคนเดียวเอง นู่นเดียวไอ้โคลอยอยู่ตั้งนานมันจะไฟแวบๆแวบๆอยู่ นะครับตอนนี้ก็ได้ ลอยกระทงลอยไปแล้วนะครับพี่น้อง
ห่วงคนละทีนอนที
ห้วยโอ้ได้มาใกล้สาวๆด้วยโอ้ ลืมมองด้วย โอ้มีคู่เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ แหมลืมมอง ทำไมสิ ถ่ายด้วยสิยี่หมู่กันกำลังไล่ลง YouTube อยู่
พ่อถูกลอตเตอรี่
1 2ป้าบก็ให้ ป้าบก็ให้
ไล่สดอยู่นี่
ไล่สดอยู่จะลง YouTube เดี๋ยวกำลังถ่าย กระสาวที่มอของนอนหนองอยู่ อธิษฐานยังไงเนาะนี่เนาะ อธิษฐานเผื่อเบิ่งเด้อนี่เด้อ ลอยไปแล้วนะครับลอยไปแล้ว นะครับก็พาชมบรรยากาศสวยๆนะครับตอนนี้เริ่มปล่อยกระทงลงไปแล้ว นะครับก็ หนองน้ำแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับก็มีการปล่อยกระทงลงไป นะครับก็จะดูสวยงามนะครับวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน12นะครับที่คนไทยทุกคนจะยึดแล้วก็ปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับประเพณีที่ดีงาม นะครับเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง นะครับวันนี้ก็พาพี่น้อง มาดูมาชมกันนะครับก็คิดว่าหลายๆหมู่บ้านก็คงจะ จัดกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการลอยกระทง ในวันนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเพ็ญเดือน12นะครับพี่น้องก็กำลังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ นะครับนี่นะครับก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ กำลังมาก็มีเด้อนะครับนี่ กำลังมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ วันนี้ก็ถือโอกาสมาไลฟ์สดนะครับหรือว่ามารีวิว นะครับให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับเพราะว่าประเพณีแต่ละ หมู่บ้านก็อาจจะจัดทำไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็ ในเขตนครชัยบุรีนะครับเขาก็จะจัดในลักษณะนี้ นะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้อง ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยเรา